กราบสวัสดีครับทุกๆคน แซมมาแนะนำ Toyota สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อีกสักหนึ่งคันนะครับผม คันนี้จะเป็นแบบไม่มีหลังคาแครี่บอยนะ เป็นกระบะเปล่าๆนะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ เกียร์อัตโนมัติหรือว่าเกียร์ออโต้นะครับผม เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน นะครับสำหรับคันนี้นะ ราคา ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับ ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับผมคันนี้นะ ซื้อเงินสดเหมือนเดิมครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับ ฟรี VAT ให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ถ้าซื้อในรูปแบบนิติบุคคล VAT เนี่ยสามารถที่จะเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะ นี่นะคันนี้ ราคา ห้าแสนสี่พัน ก็คือจบราคานี้เลยนะครับผม ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะ นี่นะ มาดูด้านหน้าก่อนเลย นี่ สามเก้าหนึ่งสอง กทนี้นะครับผม สามเก้าหนึ่งสอง นะ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน อ่ะ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นตัว E นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ คันนี้นะ นี่ ดูห้องเครื่องก่อน ห้องเครื่องก็ยังเรียวๆอยู่นะครับ ดิบๆอยู่ ยังไม่มีการเก็บงานหรือว่าสปาใดๆนะ เครื่องก็นิ่งๆ ห้องเครื่องแห้งๆนะ ไหนดูฝา อ่ะ ฝากระโปรงหน้าก่อนสวยนะ สวยๆเลย ฝาหน้าสวยๆนะ นี่ ตัวนี้เป็นตัว R นะ ตัว R ไอ้ตัว L ตัว L นะ ตัว L ชัดเจนนะ แก้มดูแก้มก่อน อ่ะ แก้มสวยงามนะครับผม นี่ แก้มเกิมสวยนะ แผ่นเพจสวยงามอยู่นะครับผม สติกเกอร์มอกอยู่ครบๆนะครับผม นี่ดูคานด้านในนะครับ สวยเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหมครับนี่คือเม็ดอาร์คเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์ค คานหน้าสวยงามนะ ดู น็อตไฟหน้าดำสนิทนะ หัวน็อตไม่ล้มนะน็อตคานสวยงามนะพุกยึด น็อตคานเนี่ยตัว L ชัดเจนนะเนี่ยพุกยึดกับตัวหม้อน้ำเนี่ยอยู่ครบสติกเกอร์ toyota เดิมๆนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนสังเกตง่ายๆเนี่ยสีแต้มจากโรงงานเนี่ยถ้ามันเคยไขเนี่ยสีพวกนี้หายไปละเนี่ยเขาแต้มจากโรงงานเลยเนี่ย หัวน็อตไม่ล้มนะเห็นไหมครับเนี่ย หรือไม่เราดูจากข้างในก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย น็อตที่มันยึดกับตัวหม้อน้ำเนี่ยหัวเห็นไหมครับ ไม่ล้มนะ ไม่คลายเกลียวนะครับผมมาดูอีกฝั่งหนึ่งเช่นกัน นี่นะเห็นไหมครับหัวน็อตสีแต้มยังอยู่เลยเนี่ยนะครับ มาดูด้านในก็ได้นี่เนี่ยครับนี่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  นะ หม้อน้ำเดิมๆนะครับ ลองดูคานคานล่างหน่อยนี่นะเห็นไหมครับคานล่าง สวยคานตรงแนวเลย นะ ตัว R ชัดเจนนะตัวนี้ สวยงามสวยงามคานเดิมๆโอ้เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่สวยงามนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูกลมๆคมๆนะ ปั๊ม toyota ชัดเจนนะครับผม เครื่องยนต์แห้งๆนะ จะมีบอกวันที่ด้วย สิบเจ็ด เดือน แปด ปี หนึ่งแปด นะครับผม อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะอ่ะ นี่ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานนะครับผมยังไม่ได้เก็บงานใดๆนะอ่ะลองดูแก้มก่อน เนี่ยสวยงามนะ แก้มขวาสวย ฝากระโปรงอ่ะอ่ะดูในส่วนของ ยาแนวก่อนตรงแนวเลยนะเอาเล็บจิกไปเหมือนเดิมเนี่ย เล็บจิกไปเนี่ย ตรงเลยนะครับผม สติกเกอร์ สวยๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับผมเนี่ยยาแนว ตรงแนวเลยนะครับผมหน้าเดิมๆสวยๆนะคันนี้นะครับผม ฮึบ ขออนุญาต ปิดฝากระโปรงหน่อยอ่า ดูหน้าเต็มๆหน่อย นี่นะ สวยๆนะสวยๆเลยนะ มาต่อด้านข้างกันนิดนึง ยางอันนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับผมยาง Bridgestone ยางปี สองพันยี่สิบหนึ่ง นะครับผมสัปดาห์ที่สี่นะครับผมรถคันนี้ปี สิบแปด ก็ยางมาเปลี่ยนแล้วรอบนึงนะครับผม หน้ายางก็ใช้ได้อีกน่าจะ ประมาณปีหนึ่งนะครับหรือ เกือบเกือบปีนะครับผมเพราะมันเริ่มไปแล้วลูกค้าจะต้องเปลี่ยนนะในส่วนของยางนะครับผม ดู นี่นะข้างล่างสวยงามนะ ภาษีขาดหรือยัง ภาษียังไม่ขาดนะครับผม ยังไม่ขาดนะครับหมดสิบเก้ากันยายน นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวลองดู ภายในก็มาตรฐานเนาะ เป็นเบาะผ้า นะครับเป็นเบาะผ้าถุงลมก็นิรภัย แอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กเฉพาะคู่หน้านะตรงนี้ก็เป็นคิ้วออกเหมือนกับสีเงินเงินเหมือนโครเมียมนะ เกะเปิดได้สองชั้นหนึ่งชั้นแล้วก็ด้านล่าง อีกหนึ่งชั้นนะ คันนี้เป็นรถปีสิบแปดนะแต่ว่าแซมหาสำเนาเล่มไม่เจอแต่ว่าเป็นปีสิบแปดนะครับผม แผงข้างต้องเก็บความสะอาดให้นะครับผม อลองดู น็อตซอกเสาบีสวยนะดู สวยๆเลยนี่ นี่นะสวยงามนะแล้วก็เนี่ย น็อตที่ยึดกับประตูหลังเห็นไหมครับหัวน็อตไม่ล้มเลยเนี่ยสวยๆนะครับผม อ่ะ ไหนๆแล้วดึงดู เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะเม็ดอาร์คอยู่ครบๆสวยงามนะครับ ปิดก่อน อึ๊บอ่ะ อ่ะปิดก่อน มาลองดูแถวสองบ้าง เบาะต้องเอาไปฟอกนะมีรอยคราบคราบนิดนึงนะต้องเก็บงานให้นะ เดี๋ยวแซมเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงนะครับผม สวยๆเลยเนี่ย สียังอยู่จากโรงงานอยู่เลยนะครับไม่เคยไขเลยนะ มาลองดูคัสซีหน่อย โอ้ สวยเลยดูคัสซีเห็นไหมครับสวยงามนะสวยงามนะครับผม เป็นแบบไม่มีแครี่บอยนะครับเป็นกระบะเปล่าๆนะครับผมตัวนี้ เปิดท้ายนิดนึง อึ๊บนี่นะนี่ดู ลองดูด้านท้ายก่อนโดนมาไหมอ่ะสวยงามนะเห็นไหมครับเม็ดเม็ดอยู่ครบเลย เนี่ยหัวน็อตยังมีสีแต้มนะจากโรงงานเลย สี่ แอล ชัดเจนนะ แล้วก็ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะ ปึ๊บมาดูอีกฝั่งหนึ่ง เช่นกันนะครับผม นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะ ปึ๊บมา เดี๋ยวลองดูด้านใต้นิดนึงก่อน เป็นแค่ขี้โคลนนะครับเป็นดินไม่เป็นสนิมนะครับผม อ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะ นี่ สวยๆนะ เดี๋ยวแซมเก็บงานทำความสะอาดให้มาเล็กน้อยมาก โอ้คัสซีชัดเจนนะครับนี่คัสซีนะครับผมชัดเจน ไม่มีสนิมเลยไหนๆละลองมุดดูนิดนึง นี่นะ อ่ะ นี่ดูคัสซีนะเห็นไหมครับสวยงาม นะ นี่ ถ้อยเสียนะครับไม่มีสนิมนะสวยๆ มา แผงข้างฝั่งคนขับนะจะเป็น กระจก เฉพาะฝั่งคนขับนะอัตโนมัตินะพับไฟฟ้า นะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับผมปรับทิศทางเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผม กุญแจคันนี้มีให้ รีโมทหนึ่งดอก รีโมทสองดอก กุญแจอะไรอีกหนึ่งดอกกุญแจล็อกล้ออะไรอีกหนึ่งดอกครบๆนะ ดูสติกเกอร์ลมยางนี่ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะ น็อตเสาบีสวยงามเห็นไหมครับนี่ สวยงามนะ ด้านในเช่นกันนะเห็นไหมครับหัวน็อตสวยๆเลย นะ มาลองดู เก้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมตัวนี้ นี่นะ นี่ สวยๆเลยนะครับ ซี ดี ยู เอส บี เอ็ม พี สาม นะครับผม เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบขั้นบันไดนะ มีโหมดก็เหมือนเดิมครับอยากแรงก็ power mode อยากประหยัดก็ eco mode นะจัดไป โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ เลขไมล์เก้าหมื่นหกพัน นะครับผมราคา ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับ ห้าแสนสี่พัน บาท จบสดราคานี้เลยนะ ห้าแสนสี่พัน บาทนะ ใครสนใจโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเอื้อมนิ้วยาวๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม